ออกัสก็ถวาย กาหม้อต้มน้ำก็เลยต้องเอามาต้มน้ำชากินอยู่ตาดไฮ ก่อไฟกองเล็กๆอยู่ในพลานหินแถวนี้นะ ไม่มีอะไร รับรองอ้าวได้บุญเด้อผู้ใดดูคลิปนี้ขอให้ถือเลขงวดนี้ เก้าหกเก้า กับเก้าแปดแปดเก้า เอาว่ายังไงกินอะไร ท่านสอวันนี้
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ได้เวลา วัดตาดไฮ เที่ยงแต่ว่าประมาณ บ่ายโมงกว่าแล้วครับเราก็ไม่ได้รีบร้อนอะไร อาหารก็
ครับ
มีพะโล้หมูอย่างแซ่บ แจ่วบองโอ้โหมีแต่ตอนบักใหญ่เลยครับ
คากิ เนื้อหนัง
อ๋อเนื้อหนัง ไม่ธรรมดาครับ
หมดนี่ร้อยบาทเองนะ
โอ้
แล้วก็ข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียว โอ
แก้ว้
เจ๋ว
นี่
มะม่วง
ที่จริงมันไม่ใช่หมักม่วงมันเป็นหมักเหลือง มันมันเป็นสีเหลืองอ่ะท่านผู้ชมมากินข้าว
มาครับมา
I love you นะแม่
I love you
โอ้อนิจจาว่าความรักพึงตระหนักดังสายน้ำใส มาท่องเที่ยวกินข้าวป่าที่ตาดไฮสุขหรือไทยใครไม่มาเสียใจยังเลยท่านผู้ชมที่เคารพครับข้าวเหนียวนี่ลุงซอน นึ่งให้ก็แต่ตีสี่ ส่วนอาหารนี้อ๋อ ขากี่ขาหมูครับบายพาส โอ้โห อ๋อ มึง อุ้ยฮ้อนว่าดาดปากเลย
อืม
เว้ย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  อืม
อืมอืม
จำแจวจำแจว อืมอืม อื
อ่าตัวสุดยอด
ม
ขาด
ไม่มีไผ่ห้าง
ม่วงนะครับเนาะ